โอเคครับ วันนี้นะครับ มาดูแรงขุดที่ NiceHash เขาปลดล็อกให้ล่าสุดนะครับ เขาบอกว่าปลดล็อก 100% ครับผม แต่ต้องใช้เป็นตัว NiceHash Quick Miner นะครับ ผมก็ลงไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวของผมต้องใช้เป็น Quick Miner NiceHash Quick Miner นะครับ แล้วก็โอเค เปิด ให้มันรันไปเลย นะครับ รันแล้วครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันวิ่งเท่าไหร่สำหรับโปรแกรมNiceHash Quick Miner ก็เนี่ยฮะ พิมพ์ใน Google ว่า nicehash.com แล้วก็ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็โหลดตัวนี้มาเลยนะครับ นี่ฮะ แล้วทีนี้นี่ครับในเว็บ nicehash.com blog post นะฮะเขาบอกว่า 100 LHR unlock นะครับนี่ฮะเขาบอกว่าปลดล็อก 100% เลยครับผม เดี๋ยวมาดูกำลังขุดกัน เซตก็เซตไม่ยากครับผม เอาเลขกระเป๋าไปใส่แค่นั้นเอง นี่ฮะเขาบอกว่า as of now all LHR variant except for LHR ver 3เขาบอกว่า3050 และ 3080 ก็ support นะครับ โอ้ ต้องลองซะแล้ว นี่นะฮะ เขาบอกว่า support นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่า มันจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ driver เนี่ยเขาบอกว่าสูงกว่า 472.00 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงล่าสุดนะฮะ แล้วก็อะไรอีกอะ Linux เขาบอกว่ายังนะครับ รอไปก่อนนะครับ Only Windows นะฮะ ก็คือ Windows เท่านั้นนะครับ มาดูกันว่าพอปลดล็อกแล้วเนี่ย แต่ละซีรีส์เนี่ย 30 ขึ้นมาจะวิ่งที่เท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่า 3060 LHR จะวิ่งที่มีแน่ๆ 50 นะครับ 3060 Ti 60 นะครับ 3070 60 นะครับ 3070 Ti 81 โอ้โห 3080 10G 10G นะครับ 98 นะฮะ 3080 Ti 120 นะครับโว้วแต่ 3090 ก็คือ มันไม่ปลด มันไม่ LHR ก็คือไม่น่าปลดแล้วฮะ ดีที่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เมื่อกี้เปิดรันไปละ ไปดูซิว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่นะฮะ ของผม ยังไม่ขึ้นครับ 37 38 ของผม30 3060 นะครับ aorus นะฮะ Gigabit aorus นะฮะ เดี๋ยวขอ OC นิดหนึ่ง ตอนนี้มันวิ่งที่ 39 ยังไม่ได้ OC แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผมก็ไปกดที่หน้า OC มาแล้วนะฮะ ก็เนี่ยฮะ กดตรง OC จูนเนาะ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ ผมลองไม่ OC ก่อนนะฮะ เนี่ยวิ่ง 43.90 นะครับ จริงๆเขาบอกว่าต้องวิ่งได้ 60 นะครับ Core Clock ผมเลือกลบ500 ตามสูตร อันนี้ 1,400 Power Limit 130 พอ โอเค โอเคครับ ใช้สูตรนี้ อันนี้มันตั้งมานะฮะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไร Target VRAM อ่ะ 75 รับไหวโอเค Fix Fan Speed 100% นะฮะ เดี๋ยวรอมันวิ่งนะครับ นี่ฮะ เป็น Gigabyte นะครับ Aorus ของผม 38 เราจะไม่ใช้ MSI Afterburner นะฮะ มา 41 แล้วครับ เดี๋ยวรอมันสักครู่ โอเค หลังจากจูนมานานนะครับ นี่ฮะ ก็วิ่งประมาณ 45 45 กว่านะครับ และทีนี้ ข้อสำคัญนะครับ ที่เขาล่ำลือกันนะครับ คือนี่เลย เดี๋ยวผมจะมาบอก 3060 AORUS ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่ามันปลดได้แค่นี้ครับจิกะบิตนะฮะ รวมทั้งตาเหี่ยวตาอะไรนะ Aorus ก็เป็นนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไป รู้สึกเสียใจครับ การ์ดสวยแต่ทำไมปลดล็อกได้แค่นี้ไม่รู้เพราะอะไรนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ผมเล่นคอมไปด้วยเนาะ แคปไปด้วยมันก็ร่วงลงมานะครับ แต่จริงๆก็จะวิ่ง peak สุด 45 ไม่เกิน 46 ครับ นี่ฮะ 45 กว่า โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับสายจิกะบิตจิกะไบต์อะไรเนี่ย ก็ยังคงต้องรอกันไปก่อนนะครับ รู้สึกเซ็งอะ่ะ ปลดล็อกได้แค่ 45 แต่ว่าแบรนด์อื่นๆเขาไปถึง 60 เลยครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ